เอาสวัสดีนะเอาตอนนี้โคตรร้อนเอาฮอแดดแรงโอ้ยพอละ สวัสดีนะสวัสดี นะสวัสดีทุกคนนะ ใน ช่องของสกายนะ ตัวละครแรกๆของผมก็แบบ หัวสีฟ้าเหมือนกันแต่ตอนนี้คือมันไม่ได้อะ แบบเราต้องแบบ นี่มันต้อง นี่สีฟ้า ดูสิผมมี30เซลล์ ผมมี30เซลล์เอาไว้ซื้ออะไรได้อะ ไง30เซลล์ เข้าไปดูหน่อย มันคืออะไร อ๋อ ช่อดอกไม้ สีนี้แหละ จึ๊บ ช่อดอกไม้ มาอะไรไอ้นี่ช่อดอกไม้วะ ผมก็ชอบเหมือนกันนะอุ้ยว้าย หมาใช้ Robux ด้วยอ่ะ คือมันต้องใช้ game pass ด้วยอ่ะอันนี้ อะไร จะทำอะไร เล็ก nose ตรงนี้มันต้องเป็นสีขาวนะแล้วก็จะ enter ไปเลยนะ โหย มีคนจูงม้าอยู่ด้วย เรากระโดดไกลมาก เราหาคนในนี้ไม่เจอ ชวนคุณโคโจมาเล่นคุณโคโจก็เอาแต่ดูซีรีส์อ่ะ ก็จะวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็จะวิ่งไปวิ่งมาไป นินทาคุณโคโจไปด้วย <laughs> ผมไม่ค่อย นี่ว่าแบบ จะกินดอกไม้ได้เหรอ อ่ะอิด มา เราควรกินน้ำมากนะทุกคน นี่ Drink drink it จะทำอะไร มาลงน้ำมาลงน้ำ มาน้ำมาน้ำ ถ้าใครที่ได้ม้าน้ำนี่ต้องแบบ โอ้สุดยอดไปเลย <laughs> พอม้ามาลงน้ำได้ นี่เนี่ย เออสุดยอดไปเลยทำไมม้าถึงเดินในน้ำได้วะ เออทำไมม้าถึงเดินในน้ำได้ ผมรู้ทางขึ้นไปบนนั้นทุกคน ผมรู้ทางขึ้นไปบนนั้นอะ ผมชอบด้วย นี่ ตรงนี้ แล้วก็จะแอบเข้าไป ก็จะเดินเข้ามา ชิบ ตรงนี้ผมยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นทางตันหรือว่ามันเป็นทางอะไร นี่มันไม่ใช่ทางตัน ผมไม่รู้อะ What the heck fuck you นี่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยผมจะทำบ้านตรงเนี้ยแต่ต้องออกก่อน ถ้าต้องไปทำงานนะ นี่ตรงนี้ก็สวยเลย นี่มันจะมีทางขึ้นมาบนนี้ แล้วมันก็จะสวยมากเลย <laughs> เฮียเฮียเฮีย เนี่ยผมเคยขึ้นมาตรงเนี้ยแบบปีนตรงนี้ขึ้นมา แต่มันก็ปีนไม่ได้ ได้แค่ตรงข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้ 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 นี่ตรงนี้มันก็สวยมากเลยนะ แล้วเราก็จะปีนขึ้นไป <laughs> มาทำได้หลายอย่างตอนนี้ ตอนนี้ม้ากำลังนินทาคนอยู่นะ ไปเลยอ้าวไปไม่ได้ด้วย ผมชอบใช้ม้าตัวนี้มาก มันเป็นสีดำ คือตอนนี้มี10เซลล์แล้ว ชื่อใครวะน่ะ มันอาย มันรู้ทางด้วยเหรอเนี่ย โห ม้าตัวนี้นี่เอง เกิดเป็นความสัมพันธ์ แฟนรู้ตายแน่ แน่นอน สกายติโก ชื่อแบบเดๆเลยนะ อาจจะสกายซิโก ฮะ ว้าว ทำไม่ได้ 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 โห อ๋อ นี่หมาป่า เราทะยานขึ้นฟ้าไม่ได้ เราขอโทษ ทะยานขึ้นฟ้าไม่ได้ เราขอโทษ เราขอโทษ เราลืมเราเป็นเพศผู้ อะไรอะขึ้นฟ้ามาไม่ได้อะ เราขอโทษ เราขอโทษ เราทะยานไปไม่ได้ยา อยาก ไม่ถึง อ้ายเอือก What the heck คือเราต้องกลับไปใหม่อ่ะ คือมันบ้าสุดๆอ่ะ คือมันไม่ค่อยรู้ไงเรื่องทางพวกเนี้ย ผมเป็นคนไม่ค่อยพูดนะ คือถ้ามันมีอะไรไม่ว่างผมก็จะแบบไม่พูดเลย พิมพ์ว่าบายไปหาเขานะ ก็จะไปที่นี้นะ มีคนเยอะเลย แล้วแบบ มีคนเล่นด้วยเยอะนะ ผมใช้สกินตัวนี้ทุกครั้ง ตัวนี้มันไอ้นี่ มีอยู่20อ่ะ เอาไหม <laughs> มีอยู่20อ่ะ รอให้มันลดราคาก่อน นี่15ก็จะเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไม่ใช้อะไรเลยนะ หาคนนะ ไม่มีใครเล่นเป็นคนเลย <laughs> เราจะไปหาคนกันนะ รับรองว่าคนต้องติดใจแน่นอน ม้าตัวนี้ เพราะม้าตัวนี้รวยยังไงล่ะ มีคนอยู่ข้างหลังด้วยม้าตัวนั้น โคตรเลย ว้าว ตรงนี้ก็ไอ้นี่เหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ตลกอะ เส้นทางเล็กๆ ว้าว ตรงนั้นเหรอ คืออะไรอะ เนม แล้วชื่อว่าสกาย สกายซิโคอ่านให้ถูก ถ้าไม่ถูกโดนตีตูด คือเราอัดไม่ได้นานนะ มันแบบ เนี่ย มันความ มัน อันนี้ไม่ ไม่รู้ โห ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมแอ่งน้ำเล็กๆถึงมาอยู่ตรงนี้ มันมีแอ่งน้ำใหญ่ๆตรงนี้ยังไงล่ะ ถุย บาปแล้ว รอให้คนมาก่อน เกมนี้มาเยอะ What the heck จะเล่นอย่างเมามาร์ส เราจะไปที่ตรงนั้นนะ คือเรายังมีปีกอะเราจะได้บินไปตรงสกายแลนด์น่ะ โหตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้เอาเป็นบ้านเลยก็แล้วกันนะ คือตรงไหนก็เป็นบ้านผมหมดอะ นี่ผมจะทำบ้านตรงนี้ถ้ามันสวยนะ จะนั่งตรงนี้แล้วก็รอคนมาชวนโคโจมาเล่นด้วย โอ้ยเย็นขึ้นเยอะ คุณโคโจคุณโคโจ คุณโคโจ เล่นเกมนี้หน่อย เล่นเกมนี้หน่อย
อืม อะไร ฮะ
เล่นเกมนี้หน่อย เกมมา มันต้อง
เดี๋ยวค่อยเล่น
โอ้ เพื่อคนดูนะ เพื่อคนดู นะโห ตรงนี้มันสวยจะตาย เร็วเนี่ย
เอ๊ะ บอกว่าเดี๋ยวค่อยเล่นไง
เงา คุณโคโจไม่เล่นด้วยอ่ะ อ๋อเพิ่งถ่ายอันใหม่ไอ้นี่นะ มันไม่มีความสุขนะ ต้องขึ้นไปบนนั้น ให้ได้ แม้จะหล่นลงมาหลายครั้งก็ตาม ว้าว